โอ้ในตักกินข้าวเองเลยเหรอนี่วันนี้นะ
วันนี้กินอะไรคะลูกโอ้ยผมกับสีเลยอันนี้
เออกินข้าวสปาเกต
บอกสิวันนี้กินเมนูอะไร
เอาเนี่ยงูนั่น
สปาเกตตี้
ปาเกตตี้ มาอันนี้นะ โอ้นี่กินสปาเกตตี้เหรอเนี่ย
ยังไงที่วันปี วันนี้พี่กับน้องกินสปาเกตตี้ดูโตเกียวหิวข้าวพี่น้องมือที่หลัง
ยืด
มือที่หลังคืนน้ำลาย
ยืดข้อเบิ่งเหรอ
คืนน้ำลาย ปลาเบิ้งปากบ้านหน่อยเบิ้งปาก โอ้ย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 
ยังห่อนอยู่ร้อนไหม
เอา
แม่เป่ากันไหม
บ่ร้อนหรอกบ่ฮ้อน ฮ้อนจะได้จานเย็นมึงหยัง
ยังดีบอก
แม่น
เย็นจางเฉย
มันบ่ฮ้อน
โอเค
ร้อน
ไม่ร้อนนะ
นี่ของพ่อมาแล้วนะ พ่อก็กินข้าวไปนอกพ่อก็เลี้ยงลูกมันขึ้นมันเว้นมันขึ้นนี่
เอาเหนียว
ไม่ได้กินข้าวเขา
กินก่อนอันนี้ค่อยได้ไหมคะลูกกินก่อนไหมคะมันจะไม่ทันเวลานะคะ
กินก่อนค่ะ
หนูจะวางไว้ตรงนี้
อ่ะเอาวางก่อนแบบนี้ก่อน
ใช่ไหม
ดังไปได้ไหม
กินก่อนดีกว่าแป๊บเดียว
นี่ จะช้อนแบบนี้ได้
อ่ะกินก่อนคำหนึ่งก่อนกินก่อนดีๆก่อนจุดตั้งใจกินก่อนเร็วๆ
เออพิเศษพอดี อันนี้ มันอันนี้โพดมันใหญ่ผมนะ เกี่ยว
นี่โตเกียวนี่โตเกียว
เอาตั้งไว้อ่ะละเบิ้งใช่ไหม
แก้นกป้อน อะไรนะสปาเกตตี้เหรอเนี่ย
สปาเกตตี้
กินทีนี้กิน
ข้าวปุ้นฝรั่ง
ข้าวปุ้นฝรั่ง โอ้ยลูกฝรั่ง
ข้าวปุ้นฝรั่งจ้า
ลูกฟินแลนด์เนาะ
เบิ้งปากแล้วเบิ้งปากเพื่อนนะพี่น้อง
ปากปู
หิวข้าวหลาย
เนี่ยแหละเออล่ะกูนะ
กับเมื่อเนี่ยกับบับปูกับบับตื่นนั่นน่ะ บุกเอาได้นั่นมื่อเนี่ย
ผู้ฉันก็ยังฝันนะแต่ฉันยังไม่อยากตื่น
โอ้ 10 โมงอ่ะบ้านตื่นอ่ะโตเกียวตอนนี้ตาน่ะ
มาดูพี่กิน
นาริตาตื่นเองแล้ว
ตื่นแล้วแบบบังคับน้องตื่นพร้อม
ก็เปิดผ้าม่านใช่ไหมคะเมื่อเช้าเซ็ตเอากระดาษที่ช่วยนั่นนะ
บังคับน้องตื่นด้วย
โอ้มาดูในตากินเองเลย
อ่ะ
ในตากินเองไปแล้วเด้อนี่
อร่อยไหมคะ
หนูโตแล้วค่ะหนู4 ขวบแล้วอันนี้ขวบเดียวแม่นบอก
ขวบเดียว
ขบกว่า
ขวบเดียวแต่ข้างอ่ะอร่อย
ไหนดูสิไหนดูสิ
อยู่หลังมือน่ะ
ไหนดูคนเก่งกินข้าวสิ คุณนะ
ค่ะ
โอ้หิวอีหลีเด้อ้
โอ ย
หิว หนูก็กินด้วยค่ะ
เอากินดิลูก
สอนให้เขาม่วนนะม่วนเอ็ดไม่เฮ็ดม่วนม่วน
อาหารฝรั่ง
อ่านฝรั่งค่ะสปาเกตตี้แต่สปาเกตตี้อ่ะซอสมะเขือเทศนั่นนั่นก็อร่อยนะ ซื้อมะเขือเทศใส่สิแม่ โอ้ยหิวอีหลีเด้อบาทเนี่ย ว่าแม่นหิวธรรมดาเนี่ย
มาดูพี่กับพ่อกินข้าวกันก่อนนี่
ของคุณพ่อเป็นกะเพราเนื้อแล้วก็อะไรนี่ตำตีนบัวพะนะ
ตำตีนแล้วก็ตำกุ้งนะฮะ
ตีนง้อคือแบบว่า ตีนมันหมอ
เป็นตีนเหรอ
ต้มเขาต้มมาแล้วไง
อันนี้ตำกุ้งสด วางไว้นี่ค่ะวางไว้นี่ค่ะ
ดูพี่ตากินข้าวเองสิ พี่ตากินข้าวเอง
เอาชาเขียวเท่านี้
เดี๋ยวบนมาใส่หิวของแห้ง
เกิดว่าอะไรที่ชาเขียวเป็นโอ้
เดี๋ยวแบบ
มีชาเขียวเท่านี้ไม่ตา เมนูวันนี้ขอนำเสนอ ฝรั่งและไทยนะครับ วันนี้กินข้าวอยู่หน้าร้านฟินครับ
ต้องข้ามร้านเลยพี่น้องไม่ต้องข้ามร้าน กินข้าวอยู่ทางโน้น
กินข้าวอยู่หน้าร้านฟินครับพี่น้อง
ซื้อร้านยัง
อันนี้ร้าน
ซันเซ็ต
รีเซส
พ่อมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
รีเซส ใช่ครับ
นี่ไงขวดน้ำเขาเขียนไว้ยัง
รีเซ็ต นี่มาแรงผู้ใดแบบ อยากไปตีไปตาไปตื้มไปตั้มนะครับเรียนเชิญที่ฟินขับเลยนะครับถนนเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองขอนแก่น เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์นะจ๊ะเอาเมื่อกี้เขารับเพื่อนว่าอันพี่เสือของแม่นบอก
เขาก็ต้อง
เออ
present ร้านตัวเองสิ
อย่าลืมนะครับฟินขับทุกวันพี่น้อง มาหาทุ่มพอดีมวน4 หาทุ่มแต่ว่าร้านเปิด3 ทุ่มพี่น้อง แต่ว่าคนจะเข้าช่วงหลัง5 ทุ่มนะครับเพราะเราเป็นร้านต่อ
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
โอเคนะครับ แซ่บๆเดี๋ยวจะไปโรละครต่อนะพี่น้องกินข้าวจะไปโรละคร
โอ้ยมาดูพี่เกียวกินข้าวต่อก่อน เกียวกินข้าวกำลังอร่อยเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนกป้อนเนี่ย
หิวมาก อุ้ยกระจูแหละ
อืม อืม
อ้ำ ต้องบดอย่างที่ติดคอ เออไม่แห้งแล้วไม่แห้งแล้ว
เปลี่ยนบอก
มีแห้งแล้ว ว่าซึมแล้ว หมูอันนี้น่าจะเป็นเบคอน เออรู้แล้วเออจนห้องเอาหิวแห้งเลยจนห้องเอา เอา เอา อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ต้องบนหรือไม่เจอเพราะว่า